ต้นฉบับคลิปจากเซอร์เปโลแต่เสียงพากย์ไทยโดยกวนโดครับผม
โอ้สวัสดีครับไอ้พวกน่าเกลียดวันนี้คือวันโกหกโลกซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แต่วันนี้คือวันโกหกเพราะฉันโกหกโอ้โหเอาละไปดูคลิปกันเลยไอ้เชียมาเยอะใจสามสันดานหมา
อ้าวว่าไงเมื่อกี้
ไงกูเฟ่
ในฐานะที่เรารู้จักกันมานานและนายก็เป็นเพื่อนรักแสนดีของฉันมาโดยตลอดเขามีของขวัญให้ตัวเองด้วยอะตัว
โอ้ ว้าวขอบคุณมากเลยกูเฟ่เดี๋ยวนะเพื่อนรักแสนดีงั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรือว่าแกหลอกฉันเหรอไอ้หมาเหี้ย
<laughs> รู้ตัวตอนนี้ก็ไม่ทันไรหนูงอกนี่
ไอ้เหี้ยกูเฟ่มึงทำนี้
นี่แน่
ยังจะซ้ำอีกโอ้
<laughs> หลอกควายทำไมใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
มาด่าให้เจ็บแค้น
ยาก
โอ้แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเพราะฉันเองก็มีอะไรจะให้นายด้วยนะ อะไรอ่ะ จริงเหรอขอดูหน่อยสิโอ้ แมงมุมแมงมุมอยู่บนเสื้อนาย กูกลัวแมงมุมอ่ะ เอ้าของป้าบอกเหรอนี่อย่าบอกนะว่านาย โอ้ เป็นแผนการที่ genius และยอดเยี่ยมมากเลย
เรานายละเมื่อกี้วันนี้เป็นวันโกหกโลกที่จะโกหกก็เถอะแล้วนายมีอะไรมาโกหกพวกเรา
ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกมีแต่ปืนเนี่ยตายไปพวกเหี้ยหลอกกูนี่มึงด้วยพวกไอ้ไปส้นตีน
<laughs>
ตายตาย
โมกี้มึงทำอะไรอ่ะ
ฮะ โอ้ไงมัมมี่ก็แค่ส่งเป็ดเหี้ยกับหมาโง่ไปเฝ้าพระอิศวรเฉยๆแล้วคนต่อไปก็ตามมึง
ไม่เฮียโมกี้มันบ้าไปแล้วเว้ยแล้วไงหนีแล้วกู
ดูไอ้โง่นั่นสิเพื่อนๆแค่ร้องนิดหน่อยมันก็เชื่อ นี่มันไม่รู้เลยไงวันนี้มันโกหกโลกเอาละเพื่อนๆลุกขึ้นมาได้แล้วเพื่อน เอาเชี่ยกูหยิบปืนผิดกระบอกกูพาหยิบปืนจริงมาสวยแล้วไงแย่แล้วกูต้องรีบไปปิดไปนั่น
เราใส่แล้วเขาสีพวกโจรขโมยภาษี
ตำรวจไว้มีอะไรอีกก็ได้เพราะว่า
ช่วยด้วยครับคุณตำรวจเพื่อนหนูไม่เป็นบ้าไม่รู้จะจบมันก็หยิบปืนมาไล่ยิงคนไปหมดเลย
เฮ้ยแค่วันนี้เป็นวันโกหกโลกก็นึกว่าจะโกหกอะไรก็ได้เหรอเล่นอะไรให้รู้จักกันแล้วเถอะมั้ง
เฮ้ยกูไม่ได้โกหก
Hello mommy มาคุยกันเถอะนะ
ไม่ใจเย็นก่อนพี่ยอมมีอะไรค่อยคุยกัน
ใจเย็นก่อนมัมมี่ฉันก็จะมาคุยแบบสันติและสันติต้องมีการเสียสละซึ่งโชคร้ายเธอต้องเป็นคนเสียสละมัมมี่
หรือว่า จะแค่มันจะฆ่ากูปิดป่าดีกว่าเดี๋ยวก่อนม็อกกี้
ไม่เป็นไรมัมมี่ฉันเข้าใจ ฉันสาบานมันจะเจ็บนิดเดียวเจ็บเหมือนมดกัดเหมือนมดทะลังลงกัดไข่มึง
ไอ้เฮียแบบนั้นเล็กนิดเดียวเหรอวะนะไม่
เฮียอะไรวะ
หยุดอย่าขยับม็อกกี้วางปืนซะมึงถูกจับแล้ว
เอ้าเว้ยแล้วไงแม่งยกกันมาทั้งสอนอเลยนะ
ผู้ร้ายขัดขืนวิสามัน
กูขัดขืนตอนไหนเนี่ย
ผู้ร้ายทำการตอบโต้วิสามัน
ตอบตัวอะไรกูโดนยิงอยู่คนเดียวเนี่ย
ยิงเอามันภาษีเหลือเยอะในสิตำรวจในฝันอุ้ย